ตอนนี้ก็หมุนได้แล้ว สงสัยมัวแต่อยู่ในความฝัน โอ้โหฮะ เรามาดูกระปอมน้อยจะเอาพี่ทอง จะขึ้นได้หรือเปล่าเป็นยังไง เอ้าทำไมต้องนอนด้วยฮะ
เอาปะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห
แล้วก็ช่องพลายทองคำนะคะ
ที่เราก็เดินทางมา ไกลพอสมควรแล้วนะแม่ทีหลังจากจบไลฟ์ แต่ก็ยังอยู่ระยะทางอีก ไกลนะครับจะถึงบ้านเรา ค่อนข้างจะเหนื่อย เริ่มจะแล้วนะครับเริ่มจะเหนื่อยแล้ว
เริ่มจะอ่อน
ปอเหนื่อยไหม
เริ่มจะอ่อนล้าเออ
ไม่เหนื่อย
ปอไม่เหนื่อย
กระบอกไม่เหนื่อย
เพราะว่ากระปอมไม่ได้ทำอะไร กินกับนอนอย่างเดียวนะแม่ ยอดมาก ยกโป้ให้เรื่อง การกิน
แล้วก็นอน
กินเก่งมันพี่ทอง
ไม่ใช่
อุ้ยเดี๋ยว เพื่อนกระปอมเต็มทางเลย
มั่ว
ฮะ เอาจริงดูอ่ะนะ โอ้ยมีเพื่อนมาทักทาย ตอนนี้วิ่งขากลับวิ่งไม่ทันรถดาวทันทีครับ ตามยังไงก็ไม่ทัน เหยียบจน วัน โค้งโฉงฉางแล้วยังไม่ทันรถดาว สงสัยกระปอมต้องหาทุนให้พ่อซื้อคันใหม่แล้วมั้ง ทำไงจะได้กระปอม
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ทุก คอยมาเด้อ
เอาเมื่อคืนนอนหลับขนาดนั้นเลยนี่
นอนหลับจนลืมฝันอะไรไม่ได้นะ หลับสนิทหลับจนลืมฝันนะ
อุตส่าห์ว่า ให้พ่อไปนอนฝันอย่างดีเลยเนาะจอยเนาะ
ว่าจะฝันเลยแต่มันลืมฝันมัวแต่หลับก็เลยไม่ฝันครับ
ไม่ฝันนางก็ไม่ฝันเหมือนกัน
ฮะ
ไม่ฝันนางก็ไม่ฝันเหมือนกัน
ทำไมกระปอมถึงไม่ฝันให้พ่อบ้างอ่ะ
เอา ก็พอนอนเย็นเกินไงหลับสนิทไม่รู้เรื่องเลย
เอานอนสบายเกิน
ใช่
โอ้เขาไปดูแลอย่างดีให้นอนห้องแอร์ปล่อยพ่อนอนกลางมุ้งยุงกัดโอ้โห ไม่ไหวมาด้วยกันทิ้งกันได้นะ นี่แหละเขาว่า
ว่าอะไร
เพราะว่าอะไร
ไม่รักกันจริง
<laughs> ใช่ไหมล่ะจอย
แม่กระปอม
นะ
ไม่รักพ่อจริง
เอาถ้าพ่อไปนอนแล้วใครจะเฝ้าพี่ทองล่ะ
ทำไมไม่นอนด้วยกันอย่างนั้นอ่ะ เพื่อนกันก็ได้ นะ
นะ
ใส่ไว้อยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้ เข้าใจไหมเนี่ย
ผ่านมาแล้ว
เหรอ ถ้ากระป๋อมไม่ชวนคุยหลับแล้วผมตอนป่านนี้นะแม่ซีว่า ลืมตาแทบไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าเหยียบยังไงไม่ทันดาวมันก็เลยง่วงนะ เหยียบแล้วไปให้ดาวไปเถอะ
ปล่อยให้ดาว
รถเขาแรงรถเรามันไม่แรงเลย เดี๋ยวรอติดตามอีกแม่ซีว่าเราจะตามน้องดาวทันหรือเปล่าเดี๋ยวเขาดู
ไปส่งนางไม่ดิ
ฮะ
ไปส่งอยู่สตึกเด้อเด้อ
ให้พ่อไปส่งอีก
เดี๋ยวใช่เหรอเนาะ
ไปวันไหนพรุ่งนี้เช้า
ไปวันนี้ตอนเย็นเลย
ไปวันนี้ตอนเย็น
อ้าวพ่อพจะไหวหรือเปล่า
ครับทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับ ผมเป็นพ่อและเป็นคนใช้ครับเนี่ย
เป็นพ่อไง
เหนื่อยขนาดนี้ยังไงจะไปให้พ่อไปส่งอีกพ่อจะไหวไหมนี่ขนาดนี้ก็จะหลับแล้วนี่ดูอ่ะ โอ้ยไม่สงสารพ่อบ้างเหรอ
สารอยู่แต่พ่อก็ต้องไปส่ง
โอ้ยเดี๋ยวรอไปพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
แล้วไปวันนี้แหละ
ไม่จบข่าว
ไม่วันนี้แหละ
จบข่าวครับจบข่าวถ้ารีบแรงก็เดินไปเลยครับ ตามบายนะครับ
ใจร้าย
ฮะ โอเค ตามครับ แม่ FC ตอนนี้มันก็ใกล้ จะถึงบ้านอยู่แล้วนะครับผมเมื่อกี้ยังบอกพ่อไปส่งนางแล้วไปถึงบ้าน เราจะไปเรียนพรุ่งนี้มีเรียนเช้า แวบๆดูตอนนี้ครับสภาพ ไปแล้ว
โอ้โห
หลับซะแล้ว
เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วนะคะตอนนี้กระป๋อมน้อยของเรา
เข้าทรงแล้วเข้าทรง ขอทางแล้วนะครับขอทาง
สาม สามตัวได้จ่อยเด้อ ตื่นมา
ทนไม่ไหวนะแม่ FC ฝืนมาแต่ไกลนะมาจากนู่นเลยตั้งแต่ปาติ้วยโสนี่สุดท้ายก็ จะถึงบ้านอยู่แล้วนี่บ้านตะกลางอีกคืบเดียวอยู่ จะถึงแล้วนะครับทนไม่ไหวหลับไปซะแล้ว โอ้โหปอมเอ้ย ไม่ได้เลยสงสัยเมื่อคืนนอนไม่หลับ อยากได้หวย ก็เลยนอนไม่หลับ
รอ
อยากได้รถคันใหม่
อ๋อ
บอกจะฝันเอาหวยจะเอารถคันใหม่ให้พ่อ
เมื่อคืนไม่ได้ฝันก็เลยมาเอาตอนนี้ใช่ไหมพ่อ
ผม หลับ ผมน่ะหลับจนลืมฝันแต่กระปอม ฝันจนลืมหลับนะผมเป็นอย่างนี้มาหลับเอาตอนนี้แหละนี่ดู
โอ้
ครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านเราจะปลุกดูว่าจะทำยังไงครับ
ตื่น
จับได้แล้วไปถึงบ้านจะปลุกหรือเราไม่ปลุกก็ปล่อยให้นอนบนรถเลย ขอดูนะผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันแม่ๆสิมันเป็นยังไงครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ
เรามาถึงบ้านแล้วแม่ FC แต่ว่ากระป๋อมน้อยของเรายังไม่ตื่นเลยทำไงให้นอนอยู่บนรถไปบอก
ให้นอนอยู่นี่แหละ
ให้นอนอยู่นี่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวพ่อจะปลุกจะตื่นไหมล่ะ
ไม่รู้
ต้องจอดรถก่อนนะคะ แล้วดูให้พ่อปลุกกระปอม เพราะว่าพี่สาวปลุกไม่ค่อยจะตื่น
เฮ้ย ถึงบ้านแล้วโอ้โห
โอ้โห ตีเลย
ยังไงได้เลขได้ไหมได้ตัวไหน
ไม่ได้สักตัวเลย
เอาไม่ได้สักตัวเลยต่ำแล้ว
โอ้พ่ออุตส่าห์ไม่รบกวนนะนี่
นึกว่าอุตส่าห์ปล่อยให้
เหรอ
ให้นอน
หลับยาวมาแล้วว่าเผื่อเขาจะได้เนาะ ถึงบ้านบอกไม่ได้สักตัวเลยไปไปไปลงรถเอาไปทองลงไป
ลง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 
ไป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 
ไม่คือ เอาลงทิ้งไว้ก่อน
กลัวเลยอ่ะ
เอา
โอ้มาเจอเดียวได้ทำไมโตแท้อ้วนเลย
โอ้
อันนี้ต้องพานไปหาหมอน่ะ
ทำไม
หูมันเป็นแผล
ไม่เป็นเหมือนแม่บอลเลยว่ะ
หูมันเปื่อย
เป็นเหมือนของแม่บอลเลย
แต่ตัวนี้ไม่เป็น
มาต้อนรับแล้วเดี๋ยวเราไปเอาพี่ทองลงรถ
โอ้โห
หาใส่
ก่อนพี่ทองเหนื่อยแล้วกระปอม
ไปจอย เอาเร็ว
ตัวนี้มันไม่เป็น
หลังจากตื่นขึ้นมา ต้องมาทำหน้าที่เอาพี่ทองลงรถแล้วกระปอมนะครับผมดู ว่าจะไหวไหมจะไหวไหม พี่ทองจะยอมไหม
ไหนตัวไหน
เอา หาที่หมุนไม่เจอเอา หาที่หมุนไม่เจอพี่ทองจะได้ลงรถหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดู แล้วจะหมุนได้อีกหรือเปล่าแม่ FC ดู
หมุนไปทางไหนเยอะ
เอา ไม่รู้แล้วทอง
ฮะ
เอาหาทางหมุนไม่เจอ ทางนี้ มุดไปอะไรอยู่ทางนู้นเอา แรงๆ
ไม่ได้
โอ้ผมว่าไม่คือแล้วแม่ FC ดูพี่ทองไม่ได้ลงรถแน่ๆวันนี้ <laughs> โอ้ยนอนเพลินจนหาหมุนไม่ได้ครับเอาเดี๋ยวเรา ไปดู ตอนนี้ก็หมุนได้แล้ว สงสัย มัวแต่อยู่ในความฝันยังไม่ตื่นใช่ไหมนี่ฮะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วเอาดึงเชือกออกด้วย ทองเอา โอ้โหฮะ
จะขอเด็ก
นู่นดิฮะไปทองฮะ โอ้ดูครับ เดินลอดไปลอดมาดูโอ้โหทำยังไง ทองฮะ เรามาดูกระปอมน้อยจะเอาพี่ทอง จะขึ้นได้หรือเปล่าเป็นยังไง
ไปเลย
เอาทำไมต้องนอนด้วยฮะ
กลัว
ขึ้นไปทำไมต้องไปนอนอย่างนั้น
กลัวค่ะ
กลัวอะไร
กลัวความสูง
กลัวความสูง เอาพี่ทองเทลงเลย
ว่าละ
เอา
ลงดีนะพี่ทอง
ทองอ่ะ
ไปเดินออกไปนู่น
โอ้ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ FC วันนี้ โอ้
เดี๋ยวเร็วๆหน่อยไม่อยากอยู่พื้นที่เลยนะ
ทำไมจะรีบไปไหนมาถึงบ้านแล้วไม่ต้องรีบ โอ้นี่นะครับผมวันนี้ สุดยอดกระปอมน้อยของเรา เอาพี่ทองลงรถเดี๋ยวไปดูไป พาไปหาดาวเรืองหน่อยดาวเรืองสงสัยดาวเรืองจะคิดถึงแล้วแหละ เพราะว่าไม่เจอกัน นู่นโอ้โหโอ้ดูดาวเรืองดาวเรืองดีใจครับดีใจ ดีใจดีใจ ดีใจพี่ทองมาหาแล้วดาวเรือง อ่ะไป อ่ะเป็นไงดาวเรือง โอ้โห ทักทายทักทาย ทักทายกันนะครับดีใจโอ้ ดู เอา
ไปยัง
อ่ะเดี๋ยวเราพี่ทองไปพักผ่อนก่อนนะแม่ FC เพราะว่าพี่ทองเหนื่อยแล้ว ทั้งวันแล้ววันนี้ ไอเหนื่อยไม่เท่าไหร่แต่ว่าแดดร้อนนะวันนี้ครับผมเพราะว่าช่วงที่เราแห่ แล้วก็ไปพรมน้ำมนต์ที่บ้าน แม่ FC ที่อยากให้พี่ทองไปพรมน้ำมนต์กับน้องดาว ครับ
เบน
อ้าว เบนเท่าไหร่อีกก็ถึงแล้ว <laughs> จะ
เบนคือตรงเนาะ
เอาจะตรงแค่ไหนอีก เอาอย่าตกเด้อมีอยู่ช็อตหนึ่งวันนี้ที่ใครนะตกพี่เนนบอก ลื่นลงมาเลยนะครับผมโอ้โหลืมตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็เลย
ตอนไหน
ตอน ที่จำไม่ได้ครับ
น้ำก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นะที่จำไม่ได้เหมือนกันนะโอ้ อะ สำหรับ คลิ <coughs> ปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแม่ FC ยังไงก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจคอยติดตามคอยรับชมนะครับผมกับครอบครัวพลายทองคำและน้องดาวเรืองของเราเป็นอย่างดีนะครับผมยังไงก็อีกอย่างก็ขอขอบพระคุณคุณครูโคกแล้วก็ คุณพี่ อะไรนะที่เราไปเป่าน้ำมนต์ให้เขานะ
อะไร อะไรนะ
ใจ
น้ำใจ
น้ำใจครับคุณพี่น้ำใจที่ให้เกียรติพี่ทองและดาวเรืองไปเหยียบบ้านนะครับผมก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ทางครอบครัวของเราไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับนอกจากคำว่าขอบพระคุณก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะครับผมร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมพบกันใหม่สำหรับพี่บูหน้าสำหรับพี่บูนี้สวัสดีครับขอบคุณโอ้โห ไม่ต้องบอกเลยพี่ทองรู้หน้าที่มากๆครับผม